เอาละครับกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยวันนี้เราจะไปเล่นเกมโออิชินะเออ อันนี้ซูชิโออิชิกับทุน สองหมื่น บาทนะครับพี่ๆจ๋าวันนี้ก็อยู่กับช่อง
何が出てくるんじゃね。
เฮียสอง สอนปั่นกันอีกเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะแตกมากน้อยจะแค่ไหนเนาะเออวันนี้ก็เล่นกันอยู่ที่เดิมนะครับฟูแปดแปดนะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจอยากลองเล่นเว็บเดียวกับผมก็ลิงก์ใต้คลิปได้เลยบอกเลยว่าที่นี่โคตรสุดโคตรปังมีโปรโมชั่นดีๆมากมายนะพี่ๆนะส่วนใครที่ยังสมัครสมาชิกไม่เป็นนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาทำคลิปสอนสมัครสมาชิกกันอีกแล้วเอ้ย อีกสองวันเออ
始めましょう。
เดี๋ยวผมมาทำคลิปสอนสมัครสมาชิกกันอีกรอบแล้วกันเนาะพี่ๆเนาะ บอกเลยว่าที่นี่สมัครง่ายแค่ใช้เบอร์โทรนะครับผมตอนนี้ก็ไหลไปแล้วครับเงินรางวัลก็โตมาแบบนี้จัดไปสวยๆอืม เดี๋ยวแค่อะไรกันไป มาจ้า อืมไปครับ ไปครับไหลกันต่อเลยกำไรมาเน้นๆแล้วนะพี่ๆนะกำไรมาเน้นๆโอ้โห ไปครับ โอ้โหไหลกันแบบสุดๆพี่ๆไหลกันแบบสุดๆ อืมมาใส่กันต่อเยเก้ซูชิมา โอ้โหไปจ้าโอ้โหรู้เรื่องนะดอกนี้นะ ไปครับตอนนี้กำไรอยู่ที่ แปดหมื่น บาทพี่พี่ เยเคโอ้โหเกือบแสนแล้วเล่นแป๊บเดียวเกือบแสนแล้ว
何が出てくるんじゃね。
อือหือ ไปครับใส่กันต่อสวยๆเอาสวยๆงามๆ โอ้โหจัดไปจ้ามาจ้า ไปครับรู้เรื่องดอกนี้ อืมมา มาสวยงามจ้าดอกนี้โอ้โหไหลกันไปยาวๆมากันต่ออือสุดจัด ไหลกันไป อือหือ ไปครับ สาดกันต่อสวยงามตามท้องเรื่อง โอ้โหไหลกันต่อไปเลยตอนนี้กำไรมาแล้วพี่ๆหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกอ่ะ อืม ไปครับ มามามาโอ้โหเกือบสวย เจ๊เจ๊ มาดิ อือหือ ไปครับอือหือเกือบลง เกือบสุด เกือบสุดมา เงียบว่ะอะไรวะอะไรวะโหตอนนี้กำไรอยู่ที่แสนสี่นะพี่พี่นะ ใส่กันต่อมาเพิ่มดิมาเพิ่มดิโอ้โหเหมือนหมด เอาเป็นว่าวันนี้ผมก็ลาพี่ๆเพียงเท่านี้เลยแล้วกันเนาะยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ขอบคุณพี่ๆที่รับชมกันด้วยนะวันนี้ก็ลาไปที่กำไรหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท จ่ายกันไปแบบมันๆเลยนะใครที่อยากตามมานะเว็บแตกง่ายๆได้ไวแบบนี้นะพี่ๆนะบอกเลยยิ่งสมัครยุคใหม่ยิ่งแตกง่ายนะพี่ๆ สมัครสมาชิกได้เลย แอดฟูแปดแปดนะครับสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมแล้วบอกกันว่าที่นี่เป็นระบบฝากถอนแบบออโต้นะพี่ๆนะเออลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันสวัสดีครับ